สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วนะคะในโลกโซเชียลตอนนี้เขามีการแชร์วิธีการแก้อาการกรดไหลย้อนด้วยการทานน้ำฝาดจากกล้วยคุณผู้ชมคะโดยอ้างว่าสามารถรักษาอาการกรดไหลย้อนได้ล่าสุดค่ะผู้เชี่ยวชาญออกมาให้ข้อมูลนะคะเอ๊ะแก้ได้จริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาบอกค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนนะภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูน ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ภาคกลางอากาศเย็นโดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยได้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวนโดยจะมีฝนตกในบางช่วงแต่ปริมาณไม่มากนักส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันสิคะว่าเขาแชร์ในโลกออนไลน์มากมายว่าอาการกรดไหลย้อนนั้นแก้ด้วยน้ำฝาดจากต้นกล้วยวิธีการก็คือเอาช้อนไปเสียบที่ต้นกล้วยค่ะจะได้น้ำฝาดไหลออกมาเป็นสีขาวข้นดื่มไปก็จะมีรสชาติฝาดขมกินสดๆเข้าไปเลยค่ะล่าสุดเนี่ยผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่ายังไม่มีรายงานว่าน้ำฝาดจากต้นกล้วยจะรักษาอาการกรดไหลย้อนได้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารับประทานมากเกินไปอาจจะระคายเคืองระบบทางเดินอาหารได้ถ้าเป็นกรดไหลย้อนแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรดีที่สุดค่ะคุณผู้ชมนี่หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ